สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot วันนี้เราจะมา Pick a Deck กันนะคะในหัวข้อเขาคิดถึงเราบ้างไหม แม่หมอมี 3 deck ให้เลือกนะคะ เริ่มจากซ้ายมือก่อนนะ deck ที่ 1 ค่ะ deck ที่ 2 และก็ deck ที่ 3 นะคะ ให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆเช่นเคยค่ะ <laughs> ทำจิตให้นิ่งนะ ทำจิตให้ว่างค่ะ เลือก deck ที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุดนะคะ หากจิตไม่นิ่งหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลือกนะ หากจิตลังเล ให้คุณเอาความรู้สึกแวบแรกนะคะ อย่าลืมนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงก็แปลว่าพลังงานของคุณตรงกับแม่หมอนะ เอาล่ะ หวังว่าคุณคงจะเลือกได้แล้วค่ะ เราไปเริ่มกองที่ 1 กันเลยนะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่ 1 หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูสิคะ วันนี้เอาสั้นๆเนาะ เขาคนนั้นที่คุณ ถามถึง เขามีคิดถึงคุณบ้างไหมคะ มาดูสิ เขามีคิดถึงคุณบ้างไหม โอ้ 3ถ้วยค่ะ โอ้ เขาคงคิดถึงความน่ารักของคุณ แล้วก็คิดถึง ที่เวลามีงานเลี้ยง มีงานสังสรรค์นะคะ อยากจะมาดื่มมาดิ้ง อยากจะมาเฉลิมฉลองร่วมกับคุณนะคะ คุณอาจจะ ขอโทษค่ะ คุณอาจจะเจอกันที่งานปาร์ตี้นะคะ งานเลี้ยงงานอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งนะคะนะ เขาคิดถึงตอนนั้นนะคะ <laughs> ตอนที่ มีอะไรที่แบบสนุกสนานร่วมกันนะคะนะ กับเพื่อนๆนะคะ คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะหรือไม่กับใครบางคนนะคะ อาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนนะคะคุณนะ ถามว่าคิดถึงไหม มี3ถ้วยขึ้นมาแบบนี้ คิดถึงนะคะคุณ เด็กถือเหรียญเนาะ มีความคะนึงหาคุณอยู่นะคะ อยู่นิ่งๆเงียบๆ ว้าว คุณมีไพ่9ดาบขึ้นมา นอนไม่หลับนะคะ คิดถึงคุณตอนกลางคืน คุณก็ทำให้เขา กระสับกระส่าย คุณก็ทำให้เขา คิดถึงค่ะคิดถึง นะคะ โดยเฉพาะกลางคืนอาจจะฝันถึงคุณ อาจจะ นอนไม่หลับเกี่ยวกับ คุณนะคะ คุณว้าว อยากจะมาหาคุณนะคะ อยากมาพบมาเจอ อยากจะ action นะคะ อยากจะทำอะไรนะ กับความสัมพันธ์นี้นะ คือเขาคิดนะคะคุณนะ คิดว่าจะควรจะทำอย่างไรดี กับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ เขานะคะคิดนะคะว่า จะนิ่งหรือว่าจะบุกจะลุยนะคะคุณโอ้ยคนนี้ที่คุณถามถึงนะคะคุณมีอิทธิพลกับ หัวใจของเขานะขออีกใบหนึ่งค่ะ ว้าวมันมี3ดาบขึ้นมานะคะคุณ3ดาบอาจจะเป็นเพราะว่านะคะความรักในครั้งนี้นะคะตัวเขาอาจจะ ไม่รู้สิไปเป็นมือที่3ของคุณหรือเปล่าหรือว่ารักมันไม่สมปรารถนา ในตัวของเขานะคะนะเขาก็เลยต้องคิดเยอะนะคะกับความสัมพันธ์นี้ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมไพ่สี่คทาขึ้นมานะคะเนี่ย คิดถึงค่ะอยากจะ มาอยู่กับคุณอยากจะมาอยู่บ้านชายคาเดียวกันนะคะเนี่ยเป็นอะไรที่ มั่นคงด้วยกันนะคะ ความคิดถึงความคะนึงหานะคะที่เขามีให้คุณก็ยังมีอยู่นะคะยังมั่นคงอยู่นะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงค่ะคิดถึงตอนกลางคืนคิดถึง ตอนที่คุณสองคนนะคะโอ้คุณไพ่เดวิลออกมาด้วยนะคะใต้ไพ่ สี่คทาขึ้นมานะคะคิดถึงค่ะวนเวียนวนเวียนคิดถึงคุณอยู่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะในความคิดในความ คะนึงหานะคะที่เขามีให้กับคุณนะคะคุณ บางครั้งนะคะคิดไปไกลอ่ะคุณคิดไปเยอะค่ะคิดไปแบบอยากจะมีอะไรกับคุณนะคะอยากจะถูก เนื้อต้องตัวคุณอยากจะสัมผัสตัวคุณนะอยากจะเข้าใกล้คุณอยากจะกระโจมเข้าหาคุณนะคะ คุณนะถ้าคุณไม่มีครอบครัวหรือเขามีครอบครัวเนี่ย เขาจะเข้าหาคุณแน่นอนแต่ว่า นะคะกับใครบางคนนะแม่หมอดูไพ่โดยรวมนะคะถ้า เขาหรือคุณมีครอบครัวเขาก็เลยต้องนิ่งนะคะเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันนะคะนะกลัวจะเสียเพื่อนกลัวจะเสียมิตรภาพนะคะกลัวอะไรหลายๆอย่างนะคะคุณ นี่คุณคะเขาค่อนข้างเป็นเอาเยอะกับคุณนะคะคุณนะ คุณอาจจะมีเสน่ห์กับเขามากนะคะดึงดูดเขามากเลยนะคะคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะคุณนะมีเสน่ห์กับเขาค่ะนะถ้าไพ่เดบิวต์ขึ้นเนี่ยเขาบางทีเขาก็คิดไม่ดีไม่ร้ายกับคุณนะ <laughs> คิดไม่ดีไม่ร้ายไม่ใช่ มาฆ่าฟันแกงคุณนะไม่ใช่ คือคิดไม่ดีไม่ร้ายก็คือเรื่อง อย่างว่านะคะเรื่องไปทางกามารมณ์นะคะเรื่องในทาง ไปไหนถึงไหนอะลึกซึ้งนะคะคุณ <laughs> นี่นะคะคิดถึงค่ะค่อนข้างที่จะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่อนข้างที่จะจินตนาการถึงคุณเยอะนะคะ มันมีครบรสอะคุณที่เขาคิดถึงคุณนะคะมีทั้งเจ็บปวดด้วยมีทั้ง ความสนุกสนานด้วยความเป็นกันเองของคุณนะคะความเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะคะ เนี่ยค่ะคุณ คุณเอาละค่ะจบก่อนค่ะถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะลึกกว่านี้รายละเอียดปลีกย่อยคุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะแม่หมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปค่ะแอดแล้วกรุณาเขียนคำว่าสวัสดีค่ะแม่หมอขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปนะคะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันเราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะโอ้สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปค่ะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยค่ะวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกองที่2หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเขาคนนั้นที่คุณถามถึงเขามีคิดถึงคุณบ้างไหมคะเขาคนนั้นที่คุณถามถึงเขาคิดถึงคุณบ้างไหมมี8เหรียญขึ้นมานะคะ เขาก็ใจจดใจจ่อ กับคุณเช่นกันนะคะคุณ เนี่ยคุณ เขาโฟกัส เรื่องของคุณนะคะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตานะคะ อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะคุณ แล้วก็มีไพ่3คาถาเนาะเนี่ยมีการรอคอยมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวซิโอ้ดูสิ <laughs> ขอโทษค่ะ6ถ้วยขึ้นมาคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะคิดถึง อะไรที่มันเป็นที่คุณสองคนเคยรู้จักกันนะคะมานานละหรือไปที่ไหน หรือว่าเคย ได้ไปปิกนิกหรือไปเที่ยวด้วยกันหรือไปไหนสักที่หนึ่งที่ได้ดื่มได้ดิ้งได้ทานข้าวหรือว่าได้ดื่มกาแฟ ด้วยกันนะคะ เขาคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ คุณสองคนอาจจะรู้จักกันมานานแล้ว นะคะคุณ มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ มีความคิดถึงคนคนนี้เขารักและคิดถึงคุณนะคะคุณอยากจะดื่มอยากจะดิ้งกับคุณอีกนะคะกับใครบางคนนะคะอาจจะมีผมยาวเนาะ <laughs> มีหนวดมีเขาด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูก็ให้สลับเอานะคะคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาอาจจะมีหนวดนะ เอาละค่ะ ดูซิเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงนะคะคิดถึงเยอะแล้วเป็นความคิดแล้วก็เป็นความรักด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่5เหรียญและไพ่10ไม้เท้านะคะยังแบกความคิดถึงนี้ไว้อยู่รู้สึกเหงา รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายยังไม่มีคุณคิดถึงคุณนะคะดูสิคะ นะ ค่อนข้างที่จะ คิดถึงเรื่องเก่าๆของคุณนะคะคุณถามว่าเขาอาจ ในใจของเขานะเขาเกิดความรักขึ้นมาแล้วล่ะค่ะนะ คุณสองคนนะคะถ้าไม่ใช่คู่รักกันนะคะคุณอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะมานมมานานละนะคะคุณ แล้วก็เขาก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะที่ มีให้กับคุณนะคะ ต้องการที่จะมาเป็นคู่ชีวิตกับคุณต้องการที่จะมาเป็นคู่รักกับคุณต้องการที่จะมาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะคนคนนี้นะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณเยอะนะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้คือก็เก็บคุณไว้ตลอดเวลาก็คือแบบ เป็น10ไม้เท้านะหอบความคิดถึงนี้ไว้ไปไหนก็คิดถึงคุณนะคะ นี่ค่ะคือเขาจะพยายามโฟกัส ในเรื่องของคุณมากมากอ่ะนะคะ ในสมองของเขานะคะคุณ นี่แหละค่ะคุณ ว้าวค่อนข้างดีนะคะกองนี้ค่อนข้างที่จะ มีความสุขนะเวลาเขาคิดถึงคุณมันก็มีความสุขใจอยู่ในหัวใจของเขาเพราะว่าเขารักคุณนะเนาะ สรุปเลยนะคะว่าเขาคิดถึงคุณไหมมีเยอะนะคะที่คิดถึงคุณน่ะเยอะมากๆแล้วก็คิดถึงซ้ำๆๆๆอยู่แบบนั้นนะคะ <laughs> โอ้ดีค่ะกองนี้เอาละชื่นฉ่ำหัวใจกันไหมคะนะขอให้คุณยิ้มออกยิ้มหวานนะคะรับพลังงานบวกๆไปนะคะแม่หมอไปก่อนค่ะจบแล้วนะคะคลิปนี้นะถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะลึกกว่านี้รายละเอียดปลีกย่อยคุณมาดูดวงส่วนตัวมันจะลึกกว่านี้คุณเจาะไปเลยค่ะการงานการเงินหรือว่าความรักนะคะดู3เรื่องนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะโอ้สำหรับท่านใดถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัว แอดแม่หมอมานะคะพร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมาได้เลยแต่ถ้าคุณทักแล้วนะคะกรุณาเขียนคำว่าสวัสดีค่ะแม่หมอขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปนะคะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันเราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกองที่3หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นที่คุณถามถึงเขามีคิดถึงคุณบ้างไหมคะเขาคนนั้นที่คุณถามถึงเขามีคิดถึงคุณบ้างไหมมาดูนะคะ The Empress ขึ้นมานะคะโอ้โหคุณ The Empress แล้วก็ราชินีถือถ้วยนะคะแล้วก็ Judgment ค่ะ แล้วก็1ถ้วยอะคุณโอ้โหความคิดถึงของเขามีเยอะนะคะคุณนะเพราะว่าคุณนะคะเป็นคนที่ดีค่ะเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะคุณค่ะเนาะ เป็นคนที่เรียบร้อยเป็นคนที่ สง่างามด้วยนะคะคุณนะคุณเป็นคนที่ให้โอกาสคนแล้วก็เขานะ รักคุณนะคะมีหนึ่งถ้วยขึ้นมามีความคิดถึงมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะคุณนะ มีการคะนึงหาเนาะคิดถึงแบบบริสุทธิ์คิดถึงแบบ โอ้โหอยู่ในหัวใจของเขานะเขาอยากจะเจอคุณนะเห็นไหมนะคะเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้อยากจะเจอคุณคิดถึงจนแบบ อยากจะมาหาอยากจะพุ่งตัวมาคุณนะคะนะคุณ คุณท่าทางของคุณจะดูเป็นคนที่เซ็กซี่นะดูเรียบร้อยแต่ก็เป็นคนเซ็กซี่ในสายตาของเขานะคะ มีไพ่7คาถาขึ้นมาไพ่ เด็กถือโอ้โหคุณเด็กถือไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่ The Sun ขึ้นมาแบบนี้นะคะ Just ไม่ใช่ Justice สิ <laughs> ขอโทษไพ่ Hermit ค่ะเขาคิดถึงคุณอยู่เงียบๆนะคะคนคนนี้นะคิดถึงคุณอยู่ไกลๆคิดถึงอยู่เงียบๆนะคะคุณแล้วก็ ความคิดถึงของเขาทำให้เขามีความสุขนะคะเวลาเขาอยู่คนเดียวนิ่งๆเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณนะคะคิดถึงความสดใสคิดถึงความเป็นเด็กของคุณคิดถึงความน่ารักของคุณนะคะใจจดใจจ่อเห็นไหมมันมี8เหรียญขึ้นมานะคะใจจดใจจ่อคิดถึงคุณค่ะคุณ ถามว่าไพ่ออกมาสวยสักขนาดนี้นะคะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงเยอะนะคะคิดถึงแบบซ้ำๆแบบนั้นนะคะคิดถึง ค่อนข้างที่จะ อยู่ในหัวของเขานะคะอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาเพราะว่าเขาก็รักคุณนะคะนะคุณเป็นคนน่ารักและคุณเป็นคนที่วางตัวได้ดีนะคะ คุณเป็น The Empress อ่ะ เขายกคุณไว้สูงมากนะคะคุณเหมาะสมที่จะ มาเป็นแม่ของลูกของเขาเหมาะสมที่จะมาเป็นพ่อของลูกของเขานะคะ คุณสมควรนะคะที่เขาจะคิดถึงคนดีๆอย่างคุณคนที่มีคุณค่ามีคุณภาพอย่างคุณนะคะโอ้คุณนะ โอ้โหคุณ แม่หมอคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้บอกกล่าวคุณนะว่าความคิดถึงของเขามันเยอะแล้วก็มันมากขนาดไหนนะคะคุณนะถึงขั้นอยากจะบุกอยากจะลุยมาหานะคะเขาเป็นคนที่นิ่งเงียบนะคะเขาไม่ค่อยจะแสดงอาการอะไรเขาอาจจะเป็นคนที่ มีกำแพงนะคะ คุณนะ <laughs> โอ้ยแต่ถามว่านะคะเขาคิดถึงคุณเยอะนะคะแล้วก็ ต้องการขอโอกาสนะคะจากความรักในครั้งนี้หรือไม่กับใครบางคนนะคะ ต้องการอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะ เข้ามาศึกษานิสัยใจคอของคุณเข้ามาเรียนรู้ กันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณนะกับใครบางคนเนาะอาจจะเพิ่งรู้จักกันนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะตามหน้าไพ่นะคะเขาคนนี้นะคิดถึงคุณค่ะคิดถึงคุณนะคะอยู่ตลอดเวลาคิดถึงคุณอยู่เงียบๆนะคะยามที่เขานิ่งนะคะ ยามที่เขาได้อยู่คนเดียวเนี่ย คุณจะเข้าไปอยู่ในสมองของเขาคุณจะเข้าไปอยู่ในใจของเขานะคะเพราะว่าการที่เขาคิดถึงคุณก็เพราะว่าเขารักคุณเข้าแล้วนะคะเขานะคะคิดถึงความหวานความน่ารักความเป็นผู้ดีของคุณนะคะคุณ perfect ตั้งแต่หัวจดเท้าไม่มีใคร perfect เท่ากับคุณเขาไปเจอใครที่ไหนก็ไม่เหมือนคุณหรอกค่ะนะคะคุณนะเขาก็คงไปคิดนะคะว่า ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่เหมือนใครนะทำไมผู้หญิงถึง ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะมาดูให้สลับเอานะคะท่านผู้ชาย มาดูให้สลับเอานะคะแม่หมอพูดแต่ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่ คุณ เพียบพร้อมอ่ะจริงๆไม่มีที่ตินะคะคุณ คุณขาเอาละจบก่อนค่ะ ยิ้มออกยิ้มหวานกันนะคะค่ำคืนนี้นะรับเอาพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปนะคะแม่หมอจบก่อนค่ะถ้าคุณต้องการอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะลึกกว่านี้รายละเอียดปลีกย่อยคุณมาดูดวงส่วนตัวนะคะแม่หมอจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะแอดแล้วกรุณาเขียนคำว่าสวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการดูดวงด้วย ถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย